สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Ranger นะครับรุ่น XLT นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถสุดท้ายแล้วนะครับก็ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับโปรโมชั่นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับตรงนี้นะครับเป็น XLT เกียร์ธรรมดานะครับราคาขายที่ เก้าแสนสี่พัน บาทนะครับผมแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับก็เรียกว่าเป็นสี นิยมอีกสีหนึ่งนะครับก็ถ้า ลูกค้านะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อบอยได้นะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันนี้นะครับบอยมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับรถบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมพาบอยพารับชมครับ เริ่มจากชุดด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับบอยแปลงชุดหน้านะครับเป็นชุดหน้าแรปเตอร์นะครับผมก็กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับอักษรคำว่า FORD นะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของกันชนนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกันชนหน้าของแบบเดลแรปเตอร์เลยนะครับพร้อมไฟตัดหมอกนะนะครับก็จะมีหูลากนะครับ ฝั่งซ้ายให้หนึ่งฝั่งนะครับผม ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับก็เรียกว่า มีมาครบพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับตัวด้านข้างเนี่ยก็จะมีคิ้วล้อนะครับที่มาพร้อมกับชุดของกันชนหน้านะครับก็เรียกว่า ใส่มาให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะล้อแม็กเป็นลายมาเวลนะครับใส่คู่ยาง เอ็ม ที นะครับซีรีส์ยางที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับก็เรียกว่า เข้ากันและลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยจะทำเป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะครับก็เรียกว่า match กับตัวรถนะครับเข้ากันมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับตัวนี้นะครับเราทำการยกให้นะครับหน้าหลังเนี่ยสองนิ้วนะครับก็จะทรงให้ใหม่นะครับแล้วก็ตัวของ ด้านข้างเองนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์กราฟิกนะครับลูกค้าสามารถที่จะเลือกแบบเลือกลายได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับสติกเกอร์ก็ทำเป็นสีเทานะครับเพื่อให้ตัดกับตัว สีของตัวรถนะครับ ตัวรถของ XLT นะครับก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็ตัวกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับพร้อม อ ตัวของ กระจกที่ติดฟิล์มนะครับความเข้มเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็มีบันไดข้างมาให้จากโรงงานนะครับผม อ่าอันนี้คือในส่วนของภายนอกนะแล้วก็ ด้านท้ายนะครับก็จะมีที่เหยียบนะครับที่เหยียบให้นะครับสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีตัวของกันชนท้ายนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีกล้องนะครับมองหลังให้นะครับให้กับลูกค้านะครับอ่าตัวกล้องนะครับแล้วก็ตัว กระบะนะครับก็ปูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของขอบเนี่ยกระบะมีมาให้แล้วนะครับขอบกระบะสามทางนะครับแล้วก็จะมีตัวยึดอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือช่างนะครับ ซีแคม ตรงนี้ให้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เรียกว่า จัดทรง หล่อๆสไตล์อเมริกันแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าลูกค้าครับอย่างที่บอกนะครับสนใจนะครับโปรโมชั่นรถยนต์ฟอร์ดนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยได้นะครับตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกับคลิป รถใหม่ๆของบอยได้นะครับก็เรียกว่าก็จะมีรถใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ